เราจะทำสลัดทูน่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมทูน่ากับน้ำสลัดก่อน จะมีผักอันนี้ล้างเรียบร้อย มะเขือเทศเรียบร้อยเหมือนกัน หั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ชอบแบบไหน นี่เป็นน้ำสลัดสูตรไขมันต่ำ เดี๋ยวเราจะผสมกับทูน่านะคะ คลุกๆให้ผสมให้เรียบร้อยอะค่ะ ทูน่านี่ก็แล้วแต่ชอบนะ ว่าจะเอาในน้ำมันหรือว่าในน้ำแร่ แล้วแต่ เดี๋ยวขอผสมแป๊บหนึ่ง ใส่น้ำสลัดไปแล้ว เราก็จะคลุกๆนะคะ เราจะทำในสไตล์ญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเราจะใส่งาแล้วก็ ใส่ซีอิ๊ว สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาซีอิ๊ว มาใส่นิดนึง แล้วก็ซอสเปรี้ยว ซอสเปรี้ยวนี่มีประโยชน์นะคะ คนสิงคโปร์เนี่ยเขากินซอสเปรี้ยวกัน คลุกแป๊บนึงนะคะ ผสมทูน่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่มีซอสโชยุ ของญี่ปุ่นนะ เราใช้ซีอิ๊วของเราแทน ซีอิ๊วเห็ดหอม แล้วก็ซอสเปรี้ยว นี่ก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ นี่จะชอบเปรี้ยวๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่งาลงไปนะคะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย คลุกๆนะคะ ชิมรส แล้วแต่เราชอบเลย นี่จะชอบเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึง ลืมไม่ได้เลยนะคะ น้ำมันงาค่ะ ลงไปแล้วแต่ชอบ หอมๆ เราก็คลุกให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียงผักกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเรียงผักกันนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะ ตามชอบเลย เรียงไปเลยค่ะ เราจะเรียงผัก อย่างนี้แล้วก็ เรียงตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ผักเราล้างเรียบร้อยเลยนะคะ ให้สะอาดเลย เนี่ย เรียงไปให้หมดเลยค่ะ ผักนี่ก็แล้วแต่เราชอบนะ ชอบอะไรก็ เอาอันนั้นมา ผักสดๆ เราก็จะตามด้วยมะเขือเทศ แล้วเดี๋ยวเราจะราดไปทีละชั้น ราดทูน่าไปทีละชั้น มันจะได้ทั่วๆกัน เนี่ย เราก็เอาทูน่ามาราด ทูน่าอย่างเยอะ 2 กระป๋อง นี่เป็นสไตล์ เราชอบ สไตล์ญี่ปุ่น สไตล์อะไรก็ว่าไปเนาะ เนี่ย พอเรียงนี้เสร็จ เราก็เอาผักมาเรียงใหม่ เรียงไปแบบนี้ค่ะ จนกว่าผักจะหมดนะ ขอเรียงสักครู่ สลัดเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สลัดทูน่า ลองไปทำดูอันเนี้ยไม่ยาก แล้วก็อร่อยด้วย ได้สุขภาพ ก็จะมีผัก มีทูน่า น้ำสลัดนี่แล้วแต่เราชอบหรือไม่ชอบนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซอสเปรี้ยว ใส่อะไรคล้ายๆกับซอสญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีงา แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เนี่ย อร่อยมากด้วย วันนี้ลาไปก่อน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ